Good morning ค่ะ อะไรเอาอะไร หิวเหรอ หิวยัง หิวหรือยัง หิวแล้ว หิวแล้วเหรอ มาสวัสดีค่ะแม่ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ก่อนลูกสวัสดีค่ะ ไปขึ้นมาข้างบน ไปเลือกอาหารไปเนาะเดิน เดินสิคะ เดี๋ยว เดินคู่กัน เดินไปด้วยกัน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครกินมั้ง เดี๋ยว สวัสดีค่ะ ทิกกี้อะลูกมา Sandy ก่อนสวัสดีค่ะ เกียวด้วยป่ะ หืมทิกกี้เอาป่ะ คุยสิก่อนคุยกัน อืม ไหนดูสิกินอะไรวันนี้ กินเนื้อ มีทั้งอาหารเปียกและก็อาหารแห้งนะคะ ในหนึ่งชาม ย่อยๆๆเลย มีนมด้วย แสนดีกินอร่อยเลย ไหนไปดูซิว่ากินหมดหรือเปล่า โอ้ เหลืออยู่นิดนึง เราให้อาหารแมวนะคะ แบบนี้นะคะ คนละจานแบบนี้นะคะ เช้ากลางวันเย็นค่ะ เด็กๆเขาก็จะรู้เวลาทานอาหารค่ะ เขาก็จะมารอกันนะคะ เดี๋ยวก็รอมื้อเที่ยง ซิว่าหลังอาหารทำอะไรกันเอ่ย นอนค่ะ ฮะ นอนแล้วเหรอลูก นอน เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุด ช่วงเช้านะคะ หลังอาหารเช้านะคะ เด็กๆก็จะมานอนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ต้องปูผ้าไว้อย่างนี้นะคะ เขาชอบนอนบนผ้า หลับ จนถึงเที่ยง เที่ยงตื่นมากินอีกทีนึง แล้วก็ถึงจะออกข้างนอก แสนดีนะคะ เป็นแมวเพศเมียค่ะ แล้วก็พี่ทิกกี้นะคะ เป็นแมวเพศผู้ค่ะ ทั้งสองตัวเป็นพี่น้องกันนะคะ อายุเจ็ดขวบแล้วค่ะ นอนกันแบบหมดสภาพมากๆ นี่ดูนะ โอ้โห หัวหางอยู่ไหนนี่ <laughs>